ตอนที่สิบเอ็ดเงาแห่งโชคชะตา หลังออกจากหุบเขาศิลาอาถรรพ์หยุนซือหลงและหลานอิงอวีเดินทางสู่ทะเลสาบเงาจันทร์สถานที่ที่ซางเทียนกล่าวถึงในคำเตือนก่อนหน้านี้ทะเลสาบแห่งนี้ลือกันว่าเป็นแหล่งพลังลึกลับที่สามารถสะท้อนอดีตและเปิดเผยชะตากรรมของผู้กล้า ทะเลสาบเงาจันทร์ เมื่อมาถึงทั้งคู่เห็นน้ำในทะเลสาบที่เงียบสงัดราวกับกระจกแต่กลับสะท้อนภาพแปลกประหลาดบนผิวน้ำดูนั่นหลานอิงอวีชี้ไปยังภาพบนผิวน้ำที่แสดงถึงการต่อสู้ครั้งใหญ่ หยุนซือหลงจ้องมองและเห็นตัวเขาเองกำลังต่อสู้กับศัตรูในเงามืดแต่บางครั้งเงานั้นกลับดูเหมือนตัวเขาเอง มันเหมือนภาพลวงตาหรือเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเขาพึมพำการปรากฏตัวของซางเทียน ทันใดนั้นน้ำในทะเลสาบเริ่มหมุนวนและจากเงาน้ำปรากฏร่างของซางเทียนผู้มีร่างกายที่ปกคลุมด้วยเกราะสีดำและดวงตาสีเงินที่เปล่งประกาย เจ้ามีความกล้าที่จะเดินทางมาที่นี่แต่ทะเลสาบนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนอดีตและอนาคต มันยังเผยให้เห็นความลับที่เจ้าพยายามซ่อนเอาไว้ เผชิญหน้ากับความจริง ผิวน้ำสะท้อนภาพในอดีตของหยุนซือหลงเขาเห็นตัวเองในวัยเด็กวิ่งเล่นกับครอบครัวในภูเขามังกรไฟก่อนที่หมู่บ้านจะถูกโจมตีและไฟทั้งหมดยังสะท้อนใบหน้าของชายคนหนึ่งที่เขาจำไม่ได้ชัดเจน ชายคนนี้คือใครหยุนซือหลงถาม ซางเทียนยิ้มอย่างเหี้ยมเกรียมนี่คือผู้ที่นำหายนะมาสู่ครอบครัวเจ้าและเขายังคงมีชีวิตอยู่ การต่อสู้กับภาพสะท้อน ซางเทียนไร้คาถาทำให้เงาของหยุนซือหลงและหลานอิงอวีในน้ำกลายเป็นตัวตนที่มีชีวิตเงาเหล่านี้เริ่มโจมตีพวกเขาด้วยพลังที่เหมือนกันทุกประการ นี่มันเหมือนต่อสู้กับตัวเองหลานอิงอวีร้อง แต่มันก็หมายความว่าเรารู้จุดอ่อนของพวกมันหยุนซือหลงกล่าวก่อนจะใช้พลังอัคคีแดงโจมตีเงาของตัวเอง พลังแห่งความสามัคคี ในระหว่างการต่อสู้หลานอิงอวีค้นพบว่าเงาเหล่านี้ไม่สามารถต้านทานพลังที่ผสานกันได้เธอจึงตะโกนบอกหยุนซือหลง หลงใช้พลังร่วมกับข้า หยุนซือหลงและหลานอิงอวีผสานพลังไฟและน้ำแข็งเข้าด้วยกันพลังนี้สร้างการระเบิดที่ทำลายเงาสะท้อนทั้งหมด คำทำนายจากเงา เมื่อเงาถูกทำลายซางเทียนปรากฏตัวอีกครั้งพร้อมหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า แม้เจ้าจะชนะเงาของตัวเองได้แต่เจ้ายังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่แท้จริง ก่อนที่ซางเทียนจะหายไปเขาทิ้งคำพูดไว้กุญแจสุดท้ายไม่ได้อยู่ในสถานที่แต่ซ่อนอยู่ในตัวเจ้าเองหยุนซือหลง บทสรุปของตอน หยุนซือหลงและหลานอิงอวียืนมองทะเลสาบที่กลับสู่ความสงบทั้งสองต่างรู้สึกถึงความลึกลับที่ยังคงรออยู่ข้างหน้า ถ้ากุญแจอยู่ในตัวข้าหมายความว่าอย่างไรหยุนซือหลงพึมพำ เราอาจต้องหาคำตอบในที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นหลานอิงอวีตอบพร้อมมองไปยังขอบฟ้าที่ไกลออกไป